ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันอังคารนะครับซึ่งวันนี้ ก็จะมีนักวิชาการสองท่านนะครับมาให้มุมมอง กับท่านผู้ชมเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองวันนี้จะมีเรื่องหลักอยู่2ประเด็นก็คือ การที่พรรคประชาธิปัตย์กำหนดจุดปราศัย ที่ราชประสงค์ในวันที่ 23 มิถุนายน บอกนัยยะอะไรกับพี่น้องประชาชนบ้าง กับกรณีที่2การที่พันธมิตรได้ยื่นยุบพรรคเพื่อไทย บอกนัยยะอะไรกับพี่น้องประชาชนบ้างซึ่งในวันนี้ ท่านผู้ชมก็จะได้พบกับมุมมองของ ท่านอาจารย์สังคมและก็ท่านอาจารย์สมชายซึ่งท่านคงคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วนะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็ถือว่าได้เชิญท่านมาบ่อย และท่านก็เริ่มมีแฟนรายการ <laughs> ที่อยากจะฟังมุมมองว่า คือกระบวนการที่เป็นนัยยะของเรื่องราวเนี่ยนะครับเมื่อเกิดเรื่องขึ้นมาเรื่องหนึ่งเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเกิดขึ้นปุ๊บ ถ้าเราไม่คิดอะไรมันก็ไม่มีอะไร แต่ในบางครั้งเนี่ยแค่ช้างกระดิกหูงูกระดิกหางใช่ไหมครับมันบอกนัยยะทางการเมืองว่า ตกลงการกำหนดยุทธศาสตร์การกำหนดจุดอะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันมีความหมาย ในการถอดรหัส ยังไงบ้าง ซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นว่าการที่พรรคประชาธิปัตย์ไปกำหนดจุดปราศัยณจุดที่ มีการเผาบ้านเผาเมืองเนี่ย มันกลายเป็น ความต้องการ ที่พรรคประชาธิปัตย์พยายามจะทิ้งไพ่ใบสุดท้ายเพื่อเตือนความจำบางอย่าง เพื่อต้องการคะแนนเสียงหรือเพื่อต้องการแก้ปัญหาอะไรหรือเปล่าอันนี้อยากจะ เรียนถามในเบื้องต้นกับท่าน อาจารย์สังคมก่อนนะครับว่าเรื่องนี้บอกนัยยะอะไรไหมครับ
ครับบอกสิครับคือการที่จะไปปราศัยแต่ละที่นี่ทุกครั้งนะครับจะต้องมีการวางแผนก่อนว่า
ครับ
เราจะหาใครมาฟังแล้วเราสื่อสารด้วยสาระอะไรออกไป
ครับ
นี่คือวิธีการที่นักการเมืองทั่วไปคิดนะครับทีนี้กรณีของราชประสงค์นะครับที่วันที่ 23 ที่จะถึงนี้นี่นะครับ
ครับ
ก็คือเขามีนัยยะสำคัญเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของที่ชุมนุมของนปช.หรือแดงทั้งแผ่นดินแล้วก็เป็นจุดที่ถูกล้อมปราบ ในขณะเดียวกันก็คือบีบให้สลายการชุมนุมออกไปพูดง่ายๆคือว่าณที่แห่งนั้นก็มีคนตายประมาณสัก91ศพก็
ครับ ซึ่งวันที่ 19 พฤษภาคมใช่ไหมครับที่มีการสลาย
ใช่ครับ
คนเสื้อแดงที่บริเวณนั้นครับ
ครับก็คือในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เมื่อ ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เกิดเหตุการณ์ทีนี้ตรงนี้เองเนี่ยสัญลักษณ์ก็คือว่าตรงนั้นถ้าพูดไปแล้วก็คือจุดที่เป็นจุดรวมของคนเสื้อแดง ต้องเป็นที่ที่สนใจของคนเสื้อแดงทั้งแผ่นดินเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นที่รวมของความสนใจของคนที่เป็นคนเสื้อแดงทั้งแผ่นดินณวันนั้นจะต้องเป็นวันที่คนเสื้อแดงทั้งแผ่นดินจะต้องฟังมากที่สุด
ครับ
นะครับเมื่อฟังมากที่สุดโอกาสของ ประชาธิปัตย์ก็จะเป็นโอกาสที่จะ อธิบายได้อยู่ 2-3 ประเด็น
ครับ
ประเด็นที่1ก็คือบอกว่าตัวเองไม่ผิด นะครับจะหาเหตุผลอะไรมาจะมีข้ออ้างอะไรมาก็แล้วแต่จะต้องบอกว่าตัวเองไม่ผิดประการที่ 1ประการที่2จะต้องหาคนผิดมาบอกว่าใครคือคนผิดแน่นอนที่สุดณวันนี้คือเวลาที่
ครับ ครับ
หาเสียงเลือกตั้ง
ครับ
นะครับเมื่อเป็นเวลาที่หาเสียงเลือกตั้งจะบอกว่าประชาชนที่ถูกปราบผิดย่อมเป็นไปไม่ได้ ประชาชนจะต้องเป็นเหยื่อคนเสื้อแดงจะต้องเป็นเหยื่อ
ครับ
คนเสื้อแดงจะต้องถูกหลอก
ครับ
ถูกลวงด้วยกลอุบายประการทั้งปวงนี่คือวิธีที่แล้วใครล่ะเป็นคนหลอกใครคือตัวต้นเหตุ แน่นอนที่สุด จะต้องอธิบายหรือเชื่อมโยงให้ถึง ตรงไปตรงมาก็คือคนที่สูงสุดคุณทักษิณนั่นแหละรองลงมาก็คือแกนนำในฐานะของนอมินีที่ดำเนินการแทนคุณทักษิณ
ครับ
นี่คือวิธีคิดที่จะทำตรงนี้ขึ้นมาเพื่อจะฉีกเขาเรียกว่าแยกปลาออกจากน้ำ เพื่อจะแยกเอาตัวของคุณทักษิณออกขึ้นไปและมวลเนี่ยก็จะ เข้าใจประชาธิปัตย์มากขึ้นเป็น เรียกว่าเป็นโอกาสถามเรื่องความเหมาะสมไหมณวันนี้เนี่ยก้ำกึ่ง การที่ มันจะมีอยู่ 2-3 กรณี
ครับ
กรณีที่ตัวของการสลายการชุมนุมตรงนี้ สามารถเทียบเคียงได้กับกรณีของพฤษภาธมิฬ
ครับ ครับ ครับ
นะครับพฤษภาธมิฬเมื่อปี 2535 พฤษภาธมิฬครั้งนี้ก็เป็นพฤษภาเลือด
ครับ
2552 นะครับ
53
53 นะครับสองอันเนี้ยมีความต่างกันกรณีที่1ก็คือว่าเป็นกรณีที่ทหารโดยการสั่งของรัฐบาลที่เรียกง่ายๆก็คือเป็นเผด็จการณเวลานั้นนะครับที่เข้ามาอย่างไม่เหมาะสมนะครับโดยการยึดอำนาจจากทาง
ครับ
พลเอกชาติชายนะครับ ที่มาแต่ว่ากรณีของครั้งนี้เนี่ยจะต่างกัน พรรคประชาธิปัตย์เป็นคนดำเนินการเอง
ครับ
นะครับสองอันเนี่ยจะต่างกันละ ฉะนั้นการหาเสียงกรณีของพฤษภาธมิฬครั้งนั้นเองเนี่ย ก็มีการพูดนะฮะคุณจำลองพาคนไปตาย
ครับ
นะครับโดยเป็นหัวหน้าพรรคณเวลานั้นนะครับของพรรคประชาธิปัตย์เองครั้งนี้เองเนี่ยก็จะมีวลีที่คล้ายคลึงกันมิได้แตกต่างกัน อาจจะออกมาจากเวทีของการปราศัยณวันที่ 23 ที่จะถึงนี้
ครับ
นะครับตรงนี้เทียบเคียงกันแล้วเนี่ย โอกาสเป็นของพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
มากกว่าที่จะเป็นของประชาชนนะครับ และก็เป็นของพรรค ที่เรียกว่าพรรคเพื่อไทยซึ่งจะทำให้ได้ความเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า
ครับ
กระบวนการจัดการปราศัยวันนั้นเนี่ย วุ่นวายหรือไม่วุ่นวายถ้าวุ่นวายแล้วเนี่ย
ครับ
วุ่นวายแค่ไหน และจัดการความวุ่นวายอย่างไร
ครับ
ในกรณีที่วุ่นวาย แน่นอนที่สุด ถามว่าเป็นการยั่วยุไหมแน่นอน โดยสภาพของเขาแล้วเนี่ยเป็นการยั่วยุไกลๆก็คือว่าจะดึงให้มวลชนเสื้อแดงส่วนหนึ่งที่ยังรับไม่ได้ที่สูญเสียตามเขาเรียกว่ามีทัศนมิติทางการเมืองคนที่อยู่ใกล้ฉันเนี่ยถูกยิงตายวันนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
วันนี้มาหยามเกียรติกันเนี่ยต้องไปแสดงออกสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
การแสดงออกเนี่ย อาจ จะใส่เสื้อแดงซึ่งเป็นที่แน่นอนอยู่อาจจะมีใส่เสื้อพรรคเพื่อไทยไป แน่นอนซึ่งตรงนี้เนี่ยกุมสภาพไม่ได้แน่ๆพรรคเพื่อไทยเองก็กุมสภาพไม่ได้แต่ถ้าเกิดมีการปะทะขึ้นมาตรงนี้เองเนี่ยก็จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์เองก็จะพูดได้ว่า
ครับ
ตัวของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นเนื้อเดียวกับทางของนปช.เองซึ่งแดงทั้งแผ่นดินเนี่ย จงใจที่จะกลั่นแกล้งและก็กีดกันแล้วก็ป้องลักษณะที่ข่มขู่คุกคามใช่ครับนั่นคือภาพที่จะเกิดขึ้นตรงนั้นเองเนี่ย
ครับ ก่อความวุ่นวายครับ
ก็มีแนวโน้มว่าเป็นไปได้ที่จะวุ่นวายพอสมควรแต่การจัดการความวุ่นวายตรงนั้นบาปจะไปอยู่กับเพื่อไทย
ครับแต่นี่มันก็จะไปสอดคล้องกับที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธว่าแดงกับเพื่อไทยเนี่ยเป็นกลุ่มเดียวกัน
ครับ คือทุกคนก็มองแบบนั้นอยู่แล้วครับ
ครับ แต่นี้ประเด็นที่ไปตรงนั้นเนี่ยทั้งที่รู้ว่าไปแล้วเป็นการยั่วยุ ไปแล้วน่าจะทำให้เกิดความไม่สบายใจกันในหลายๆฝ่ายโดยเฉพาะผู้ที่มีการสูญเสีย แต่โดยวุฒิภาวะอย่างพรรครัฐบาลรักษาการพรรครัฐบาลเนี่ย ก็น่าจะมีความเข้าใจในเรื่องพวกนี้ทำไมทั้งที่ยั่วยุถึงกล้าทำ
ถ้าพูดถึงที่จริงผมไม่อยากพูดถึงสองพรรคหรอก มันเป็นไปการที่เราทำสื่อไปตามกระแสมากกว่า
ครับ
ทำสื่อตามกระแสคือพุ่งความสนใจไปที่พรรคการเมืองใหญ่สองพรรคที่แข่งขันแต่ว่าละเว้นที่จะไปพูดไปได้เพราะมันเป็น ข่าวสารระบบสื่อสาร
ใช่ครับ
ที่สำคัญ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่พรรคการเมืองจะต้องวางกลยุทธ์ที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ อย่างอาจารย์พูด
ครับ
สภาพมานะเพราะว่าเกมถึงวันนี้เนี่ย ประชาธิปัตย์ต้องการแตกหัก ต้องการยั่วยุมากกว่าในขณะเดียวกันก็คือต้องการที่จะ ชิงพื้นที่ข่าวให้ ทั้งสื่อมวลชนทั้งประชาชนมาสนใจอย่างที่อาจารย์ว่านะ
ครับ
เพราะว่าแดงเนี่ย มันก็มี หลายเฉด ก็คือมีตั้งแต่แดงเข้มไปถึงแดงจาง แดงจางๆก็อาจจะถูกดึงเข้ามา ให้หลุดจากความเป็นแดงเข้มแดงแจ๋ พยายามจะลด ให้มันเจือจางลง
ครับ
ก็ได้ แต่การที่บัตรเล่นเกมอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรือมีนัยยะสำคัญอะไรเพราะว่าวิสัยของพรรคประชาธิปัตย์เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
ชอบวางเกมที่ ย่ำเท้าตามรอยผู้คนอยู่แล้วคือเหยียบตามหลังอยู่แล้ว
ครับ
ทันทีที่เขาถอนออกก็จะไปเข้าไปสวม
ครับความหมายอาจารย์ที่จะหมาย
แล้วไม่ใช่เฉพาะ
ครับ
<coughs> ราชประสงค์นี่แหละ
ครับ
หลุดจากราชประสงค์ก็อาจจะเป็นเชียงใหม่
ครับ
หรือไม่ก็ภาคอีสาน ที่มีอุดรธานีอะไรเงี้ย ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ทำยังไงให้ ภาพการเมืองของฝ่ายตรงข้ามเสียก็คือฟิวขาดน็อตหลุด
ครับ
อย่างที่เกิดที่สมุทรปราการ หรือทางการเมืองนี่เห็นชัดประชาธิปัตย์จะฉกฉวยตรงนี้ มาเป็นลักษณะถ้ายิ่งคนเสื้อแดงทำลักษณะ ถอยเถื่อนมากเท่าไหร่
ครับ
ก็ยิ่งทำให้ ประชาธิปัตย์ดูดีเป็นเทวดามากยิ่งขึ้น
ดูดีขึ้นอืม ครับ
นี่คือการเมืองนี่คือภาพทางการเมืองทำยังไงจะให้ฝ่ายตรงยั่วยุให้ฝ่ายตรงข้ามนี้แสดงอาการเก็บอาการไม่อยู่
ครับ
ไออาการสุภาพต่างๆอาการนิ่มนวลทางการเมืองหรือภาพของเทพนะ ที่มาที่เอาคาบของเทพมาใส่เดินตลาดเป็น ไหว้ผู้คนนะจางหายไป
ครับ
คาบที่แท้จริงก็จะโผล่ออกมาถ้า
คือเป็นภาพความเลวร้ายเป็นภาพ
ภาพความเถื่อน
ใช้ความรุนแรง
ความถอยนะทางการเมืองที่ประชาธิปัตย์จะหยิบฉวยตรงนี้ได้
ครับ
ตรงนี้เป็นเกมการเมืองที่โค้งสุดท้ายที่ประชาธิปัตย์ตัดสินใจโยนระเบิดมา ทางการเมืองเพื่อให้เกิดความแตกหัก แต่ถ้ายังทนกันได้ก็คงจะต้อง
ครับ
วางกลยุทธ์ผมก็หวังผมก็คิดนะว่าไม่เชียงใหม่ก็ทางภาคอีสานหรืออุดรธานีซึ่งจะเป็นเวทีต่อไปไม่ใช
ครับ เชียงใหม่ขอน่แก่น
จบ
อุดร
ไม่ได้จบเท่านี้หรอก
ครับ ครับ
นี่ว่าตามวิสัยของพรรคประชาธิปัตย์เรื่องจะแข่งขันเรื่องเกมการเมืองก็จะ
ครับ
วางบทบาทนี้ เรื่องปัญหาสำคัญที่สุดในที่ผมอยาก จะกราบเรียนตรงนี้ก็คือที่ห่วงใยก็คือเรื่องของความรุนแรง
ครับ
ขนาดการเลือกตั้ง นะครับแข่งขันการเลือกตั้งยังมีเหตุการณ์ที่รุนแรงอย่างนี้นะ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองทางกกต.ก็ ไม่ปฏิบัติการทางเชิงรุกในการสกัดกั้นความรุนแรง
ครับ
มันเป็นดัชนีชี้วัดที่สำคัญเลยว่าเกมการเลือกตั้งครั้งนี้ หลังเลือกตั้งแล้วมันจะต้อง ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น อันนี้เป็นเรื่องน่าห่วง
ครับ
ห่วงบ้านห่วงเมืองว่า จะได้รับผลกระทบไม่ว่า มากทางด้านเศรษฐกิจนักธุรกิจกลัวกันมากมายใช่ไหมถึงออกมาว่าจะผ่าน
ครับ
วิกฤตความรุนแรงก้าวผ่านวิกฤตไปได้ยังไงเรียกร้องการปรองดอง
ครับ
ซึ่งมันก็ได้แค่เรียกร้อง จริงๆแล้วมันต้องทำใจเหมือนเราเหมือนกรมอุตุนิยม แจ้งมาว่าจะเกิด ภัยพิบัติขึ้นเนี่ย
เมฆฝน
เหมือน
ครับ
ก็ต้องเตรียมตัว
ครับ
นะแต่ก็ในขณะนี้ไม่มีคนแจ้งมีแต่ข่าวที่บอกมา
ครับ
ที่จริงแล้วฝ่ายความมั่นคงเนี่ย แม้แต่รองนายกเนี่ย ได้เข้าไปอยู่ในเกมการเลือกตั้งแล้วเนี่ย นะทางด้านทหารก็น่าจะยังมีหน้าที่ที่จะมาดูแลในเรื่อง ควบคุม การเตรียมภัยรับมืออันนี้เพราะผมก็ไม่เห็นเขารับมืออะไร
ก็มีว่าถ้าครับ
เขาประกาศตัวว่าเป็นกลาง
ครับในยะตรงนี้หมายถึงอะไรครับ
ทางการเมือง หมายถึงการป้องกันความรุนแรงในอนาคตที่จะเกิด
แต่บอกว่ากองทัพจะวางตัวเป็นกลางแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่วางตัวเป็นกลาง หมายถึงว่าเป็นกลางนี่คือใครจะทำอะไรกองทัพไม่เกี่ยวอย่างนั้นหรือเปล่าครับถ้าที่
ก็ผมดูแล้วอย่างนั้นก็คือกลางอย่างสงบเข้ากรมกรอง นะไปตีกอล์ฟกัน
ครับ
ในหมู่ของนายทหารด้วยกัน ซึ่งตรงนี้มันต้องเฝ้าระวัง มันต้องเข้าเฝ้าระวังแล้วก็ติดตาม แล้วก็เตรียมพร้อม อยู่ตลอดเวลาทหารต้องพร้อม อยู่เสมอผมก็ไม่ได้เรียกเขาว่าเขาเตรียมพร้อมอะไร
ครับ
ผมก็ไม่ทราบได้เพราะอาจจะเงียบเตรียมพร้อมอยู่เฉยๆก็ได้ ซึ่งต้องมีมาตรการออกมารับมือถ้าเกิดเหตุความวุ่นวายจนเกินขีดกำหนดเนี่ย
ครับ
เพราะว่าคนที่รับกรรมก็คือประชาชน เศรษฐกิจของประเทศ และที่สำคัญที่สุดก็คือ สถาบันที่เคารพรักของเรา
ครับทีนี้ประเด็นมันเป็นประเด็น
ซึ่งจะถูกล่วงละเมิดมากขึ้นกว่านี้ถ้าเกิดเหตุการณ์มันวุ่นวายยิ่งขึ้น
ครับ คือมันมีสองส่วนคือประเด็นที่เป็นข้อเท็จจริงที่มันดำเนินการไปที่ต้องแก้ปัญหา กับอีกอันหนึ่งคือเกมการเมืองที่พยายามจะเอาความได้เปรียบทั้งดึง ทั้งล่อให้มาแสดงอาการเกรี้ยวกราดเหมือนที่อาจารย์สมชายว่าเนี่ย แต่ว่าพอคนหนึ่งแสดงความเกรี้ยวกราดเสร็จปุ๊บ ความที่ยังเป็นรัฐบาลรักษาการอยู่ด้วยเนี่ยก็อ้อมไปข้างหลังแล้วก็ไปสั่งให้ทางนี้มาช่วยจัดการ ฝ่ายที่ซึ่งฝ่ายที่เขาแสดงอาการเกรี้ยวกราดก็เกิดจากตัวเองนั่นแหละเป็นคนไปยั่วเขาเนี่ย กระบวนการอย่างนี้อาจารย์ จะบอกพี่น้องประชาชนยังไง
จริงๆจริงๆผมว่าตรงเนี้ยทั้งแดงและก็ทั้ง